สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ DuEasy นะคะ จะพามาทำคาราเมลคอนเฟกกันค่ะ อ่า นี่เป็นมาการีนเบฟฟู้ดนะคะ จะมีกลิ่นเลียนแบบกับเนยสด หนึ่งร้อย กรัม น้ำตาล หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม และเกลือ หนึ่งหยิบมือนะคะ อ่า ใช้นิ้วจับอย่างนี้แล้วก็ใส่ไปนะคะ แป้งอเนกประสงค์ สอง ช้อนโต๊ะ นมข้นจืด สอง ช้อนโต๊ะ และน้ำผึ้ง สามสิบ กรัมนะคะ วันนี้เราจะแต่งกลิ่นโดยใช้กลิ่น บัตเตอร์มิลค์ของวินเนอร์นะคะ อ่า บางคนไม่มีก็ใช้กลิ่นวานิลาก็ได้ค่ะ วิธีทำก็ให้เอาส่วนผสมทุกอย่างใส่ไปในหม้อนะคะ เทใส่ไปในหม้อรวมกัน แบบนี้นะคะ กลิ่นวานิลาเราจะใช้หนึ่งฝานะคะ เพื่อแต่งกลิ่นให้มีกลิ่นหอมขึ้นค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปเคี่ยวนะคะ เราใส่ส่วนผสมทุกอย่างแล้วนะคะ กลิ่นวานิกลิ่นบัตเตอร์มิลค์นะคะ หนึ่งช้อนชา หรือหนึ่งฝานะคะ เราก็มาเคี่ยวตั้งไฟ อ่อนๆนะคะ เคี่ยวจนข้น เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าลักษณะของตอนแรกที่เขาละลายแล้วมันจะเป็นยังไง นี่เริ่มละลายแล้วนะคะ เนย มาการีนของเราเริ่มละลายแล้ว เราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะละลายเหมือนกับน้ำนะคะ ต้องระวังตรงกลางๆหม้อนะคะ ความร้อนมันจะอยู่ตรงนี้เยอะ เอาข้นประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทิ้งให้เย็น แล้วน้ำเชื่อมคาราเมลที่เราทำเนี่ยมันจะเหนียวขึ้นค่ะ ถ้าเหลวกว่านี้เราจะใช้เวลาในการอบนานนะคะ แต่ว่าถ้าข้นกว่านี้มันก็จะแห้งเกินไปค่ะ ประมาณนี้เราก็ปิดไฟได้เลยนะคะ ในส่วนของ คอนเฟกนะคะ เราจะชั่งคอนเฟกอยู่ สามร้อย กรัมนะคะ เม็ด ทานตะวัน หนึ่งซองนะคะ ใช้ของ ซันสแน็คนะคะ ซองละสิบบาท มีอัลมอนด์สไลด์ แล้วก็อัลมอนด์สไลด์ สามสิบ กรัม เม็ด อันนี้เป็นเม็ดฟักทองนะคะ สิบ กรัมนะคะ แล้วก็อาจจะใส่ ลูกเกดด้วยก็ได้นะคะ ก็ชั่งไป ถ้าลูกเกดเนี่ยเราจะแช่ แช่ในน้ำเชื่อมคาราเมลก่อนคลุก เพราะว่าการอบเนี่ยมันจะทำให้ลูกเกดมีรสขมนะคะ ทีนี้ก็มาดูว่าเวลาถ้าเราจะราดนะคะ น้ำเชื่อมมันก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็ตักใส่ทีละช้อนนะคะ ตักใส่แล้วก็คนคลุกๆให้เข้ากันนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ คลุกๆให้เข้ากันแบบนี้นะคะ จนหมดน้ำเชื่อมนะคะ แล้วเราก็จะไปเรียงที่ถาดก่อนเข้าอบค่ะ หลังจากที่เราคลุกน้ำเชื่อมคาราเมลกับ คอนเฟกเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะมีลักษณะแบบเปียกๆแบบนี้นะคะ เราก็จะเกลี่ยคอนเฟกลงถาดก่อนเข้าอบนะคะ วันนี้ก็อบสองถาดพร้อมกันนะคะ เตาขนาด หกสิบ ลิตรของชาร์ปค่ะ ปะปะไปอบกันนะคะ เกลี่ยแบบนี้ให้ทั่วถาดนะคะ แล้วเราก็จะไปเข้าเตาอบกัน แล้วก็เกลี่ยทุกสิบนาทีค่ะ เตาอบความร้อน หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา วันนี้เดินใส่สองถาดพร้อมกัน แล้วก็เวลาทำเนี่ย ครบสิบนาทีปุ๊บ เราก็จะสลับถาดจากบนมาล่างนะคะ แล้วก็สลับถาดล่างขึ้นข้างบนค่ะ ก็ทำพร้อมกันได้ อ่า อันนี้ทำอยู่ สามร้อย กรัมนะคะ ครบเวลา สิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็เอาถาดออกมาคนๆนะคะ คนตรงมุมเนี้ย อย่างเงี้ย เขาจะกรอบก่อนนะคะ เขาจะโดนความร้อนมากกว่า แต่ตรงกลางเนี่ย มันจะแฉะๆอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็พยายามคนให้ตรงกลางมาอยู่ข้างๆ ตรงริม นะคะ ให้ทั่ว แล้วก็เอาอีกถาดหนึ่งออกมาคนค่ะ แบบนี้ สลับไปเรื่อยๆ จนรู้สึกว่า อ่า เขาแห้งเสมอกันทั้ง ทั่วๆถาดแล้วนะคะ ถึงจะหยุดแล้วก็มารอให้เย็นค่ะ ก่อนแพ็ค อบเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เดือนก็เอามารวมกันแล้วก็เกลี่ยใส่ถาดใหญ่แล้วก็รอให้เย็นก่อนจะแพ็คใส่ ภาชนะบรรจุนะคะ นี่ก็ คนๆให้เข้ากันบางทีมันอาจจะมีก้อนๆ พยายามให้เป็นแผ่นๆนะคะ อ่า สีของเขาก็จะเป็นสีเหลืองทองแบบนี้ค่ะ สวยงามของ อ่า คาราเมลไปเลยนะคะ แล้วก็ กรอบอร่อยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ แล้วอย่าลืม กดติดตามเพจ DuEasy นะคะ เราพบกับความอร่อยแบบง่ายๆ ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ลืมบอกไปนะคะ อันนี้ใช้ไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ไฟบนล่างนะคะ ก็สลับถาดทุกๆ สิบ นาที แล้วก็มาคนๆแบบนี้ค่ะ